อุ๊ย มือลั่น เผลอลบโพสต์สำคัญสำคัญใน Facebook ไป เศร้าเลย ลบได้ก็กู้คืนได้ รู้ยัง สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอที 24 ชั่วโมงกับเอิ้น ปานระพี โพสต์บางโพสต์ ยอด like ยอด share สนั่นหวั่นไหว แต่เราดันเผลอกดลบโพสต์นั้นไปเพราะมือลั่น ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เราสามารถที่จะกู้โพสต์ที่เราเผลอลบไปให้กลับคืนมาได้ แถมยอด like ยอด share ก็ยังอยู่ครบ ทำแบบนี้เลย กู้ได้ไม่ต้องโพสต์ใหม่ หยิบมือถือแล้วทำตามเลยค่ะ ขั้นแรกเข้า Facebook ที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ จากนั้นก็กดที่สัญลักษณ์จุด 3 จุด ด้านหลังปุ่มแก้ไขโปรไฟล์ เลือกคลัง ซึ่งเรากำลังจะหาโพสต์ Facebook ที่เราเผลอกดลบไป ก็ให้กดที่เมนูถังขยะค่ะ ลองหาดูนะคะ เจอแล้ว โพสต์ Facebook ที่เราเผลอลบไป มีทั้ง status การแชร์ลิงก์ โพสต์ภาพหรือวิดีโอ อยากได้โพสต์ไหนกลับคืนมาที่หน้าเฟซของเรา ก็กดที่สัญลักษณ์จุด 3 จุด แล้วก็เลือกกู้คืนไปที่โปรไฟล์ค่ะ ระบบก็จะถามว่ากู้ไปที่โปรไฟล์ใช่ไหม ถ้าเราโอเคใช่ก็กดไปเลยที่คำว่ากู้คืน พอกู้กลับคืนมาแล้ว ก็มาดูยอดค่ะ ยอด like ยอด share ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีนี้จะสามารถกู้คืนได้ถ้าหากเราลบไปไม่เกิน 30 วันนะคะ อย่างเช่นอันนี้นี่เพิ่งกดลบไป ระบบก็จะโชว์ว่ายังเหลืออีก 29 วัน แต่ถ้าเกิดลบไปแล้วเกิน 30 วัน อันนี้ก็ต้องทำใจนะคะ กู้คืนด้วยวิธีนี้ไม่ได้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ